นโยบายที่อยากจะให้มีสถานที่สักที่หนึ่งที่คนไข้สามารถเข้าถึงได้นะครับในการที่จะมา รับสิ่งที่หลายๆท่าน ที่เราผมคิดว่ามันต้องร่วมด้วยช่วยกันนะใครคนใดคนหนึ่งไม่ควรรับผิดชอบร่วมกันหลายท่านผมคิดว่าอยากจะทำบุญ นะครับอยากจะแบ่งปันความสุขท่านก็มีหลายอย่างบางทีบางท่านก็อาจจะเช่นฉลองวันเกิดแทนที่จะไปฉลองวันเกิดโดยการเลี้ยงอาหารเนี่ยท่านก็อาจจะใช้บริเวณนี้มาเป็นที่อาจจะเป็นข้าวสารอาหารกล่องแล้วแต่ท่านที่คิดว่าเหมาะสมเลยนะครับแล้วก็คนที่มารับบริการก็อาจจะขาดปัจจัยอะไรท่านก็สามารถที่จะเลือกใช้ปัจจัยอันนั้นเข้าไปได้อันนี้เราเห็นเล็งเห็นตั้งแต่ตอนช่วงหนึ่งตอนช่วงโควิดสังเกตไหมฮะมันก็จะมีหลายๆท่านที่มาช่วยกันว่าบางทีคนไข้มารับบริการฉีดวัคซีนก็อาจจะมาแล้วก็อาจจะลำบากไม่รู้จะหาข้าวทานที่ไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นบางทีก็มีสองบางทีก็มาบริจาคให้กับเจ้าหน้าที่เราเห็นเจ้าหน้าที่เราลำบากก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะ หาไปทานอาหารที่ข้างนอกยาก ก็เอาตรงนี้มาให้เราก็เลยเล็งเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับว่าคนขอนแก่นเราเนี่ยเป็นคนใจบุญเยอะ <laughs> คนใจบุญเยอะแต่ทีนี้เรากำลังหาช่องทางในการที่เขาจะเผยแพร่บุญ นะครับว่าเราจะทำยังไงที่จะทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้นะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะพยายามทำในหลายๆจุดที่ตรงนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะถ้าได้นี้ได้เนี่ยผมก็คิดว่า มันก็เป็นการ แบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันเราจึงเรียกว่าเป็นการอะไรแบ่งเติมรักปันสุข ตรงนี้ให้เกิดกันนะครับครับ
แล้วถ้าเกิดว่าประชาชนทั่วไปสนใจที่อยากจะเข้ามาบริจาคจะให้เขาติดต่อในช่องทางไหนคะ
ก็ติดต่อกับฝ่ายประชาสัมพันธ์เราได้เลยฮะ
ตรงมูลนิธิค่ะท่านผอตรงมีจะมีมูลนิธิรับอยู่ตรงที่เราเดินผ่านไปิ
เอามูลน ธิเราเดินผ่านเมื่อกี้
ค่ะ
เป็นมูลนิธิโรงพยาบาลขอนแก่น นะครับตรงนั้นเป็นมูลนิธิโรงพยาบาลขอนแก่นมูลนิธิก็อยู่ใกล้ๆตัวเองครับ
ใช่ค่ะ
ใกล้ตรงนี้ครับก็จะสามารถเอามาเติมตรงนั้นได้